ไหน
เล่นแม่หนูอยากเล่นอันนี้
ใช่อยากเล่น
พี่จะเล่นก่อนเพราะพี่เห็นก่อน
ต้องเอาเหรียญไปหยอดเหรียญบาท
ก็เล่นไหม โอนิวออกไปดิ
นี่เหรอ
เจอก่อนนะก่อนไปเล่นไปแลกเหรียญก่อนเออแม่ไปแลกเหรียญก่อน พี่ออยอยู่ไหนล่ะ สายขาดครับผม
ป๋าน้องมันจะเอาของเล่นแล้วนะ
เข้าห้างนานเลย
มา
ป๋าจะเอาของเล่นนะ
ไปขอตังค์หน่อย
หน่อยแรก ก็นี่ไง
หยอดกี่เหรียญหยอดตรงไหนอ่ะ
โกจะเล่นอ่ะนิว
นี่
เอาเงินล่ะ
นิวดิเอาหยอดเหรียญเดียว
เอาแล้วเนี่ย
วันนี้นะผม
อันเนี้ย
ฝั่งไหน
เดี๋ยวชินจะเล่นให้ดูนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่
จะเล่นให้ดูนะ
ชี้
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
หืม
บอกบอกดิใครแพ้ออกมา
เทให้ลงรูเอาที
อุ้ยเกือบเข้าแล้วเว้ย
เอายิงกันไม่เข้าสักลูกเลย ตาลายแล้ว โอ้ยผมคิดตรงว่ะ กินตรงมวยของเลยตาลาย
ไปอุ้ยไม่เข้าอ่ะ
ตาลายแล้วโอ้
อุ้ยตาเข้าก็ไม่เข้า เกือบเข้าแล้ว
อ้าว
เย้ ขอเล่นหน่อย ขอเล่นหน่อย
จากฝั่งไหนอ่ะ
ขอเล่นหน่อย
อย่าเพิ่ง อุ้ย แม่มาถือให้หน่อยเอาจากฝั่งที
มาถือให้ มา
เอาจากฝั่งที
มันลงไปได้ไงอ่ะ
เออลงไปได้ไงอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ ยืนดูยืนดู
เล่นดีๆนะ
ดีๆนะ
เดี๋ยวให้มันหล่นตรงนี้
บอกเขาเล่นดีๆนะ โคตรโคตรโคตร
ไม่แม่นเลยอ่ะ
โคตรโคตรยิงคุ้มเลย
มาขอเล่นหน่อย
เอาเอาให้ให้ทีเล่นด้วยให้นิวเล่นด้วย
ไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
เอาใครโดนยิงออกนะให้ให้นิวเล่นด้วย
ก็เล่นใหม่ ไปเล่น
เอาแม่ มาที
ไปเอาชิ้นให้นิว
เอามา อืม
อ่ะเริ่มเลยนิว
เนื้อ
ไปไหนวะ
นี่วันนี้พอยิงให้มา เอาไว้พอยิง
โอ้โห
พอยิงไอ้นิวให้ สับขาหลอกก็เข้าแล้วนิว นั่นไงเออนั่นหัวหลอกอุ้ยอุ้ย
ล่างโอ้ย
เดี๋ยวให้น้องเล่นอีกการหนึ่ง ให้น้องเล่นด้วยให้น้องเล่นด้วย ดีให้ชินเล่นด้วย มันเล่นอย่างว่าจงเลย
มันเล่นเป็นเหรอ
ไอ้ชินไอ้ชินยิงไม่ทันหรอกเล่นตุ้มตุ้มเฮ้ย
ของเล่นก็นั้นก็มี
เล่นม้าหมุนมาลูกมาเล่นม้าหมุนมา
ไปเล่น
ฮะ อยากเล่น อยากเล่น
นี่ไงตีมาตีเนี่ยตีเปล่า
อยากตี
กบเลยเนาะ
อะไร โอ้ย
นี่นี่เห็นไหม
นี่
เอาตีอ่ะได้ยินแค่สองตา
นี่ นี่
ก็ตายลูกกู ตีมันเลยลูกตีหัวมัน
นี่
ตีด้วยตีแรง
เอาไม่ขึ้นแล้ว
ตีตีลูกเออ
ไป
ห่วยห่วย
นิวไม่เข้าสักลูกเลย
อะไร
เอานี่เขี่ยไปสิ
เออตีแรงลูกเออ
เลย นึก
ตีแรงตีแรง
สาม
เออ
ใครใครโดนยิงใครโดนยิงออก น็อก
เมื่อกี้นิวโดนยิงแล้วอุ้ยเกือบเข้า
เอาเหรอ ตอนนี้ใครโดนยิง
เออ
วางไว้ตรงนี้ดิ มือวางตรงนี้ ผมนี่ว่ามือไปว่างทางไหน
ว้ายก็ออก
ลงมือวางไว้นี่ไหม
เย่ ฮะ โอ้ย ไม่ได้บอกอะไรเลย
นิวออก
หนูยังไม่ได้บอกอะไรเลยวันนี้อ่ะ
นี่เหรอ
วันนี้ใช้จังหวะที่เผลออ่ะ
เล่น แต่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 
วันนี้โคตรโกงเลย
เสียงลูกเบอร์หายเลยวะ
อ่า
เอาพ่อเล่นด้วยใครโดนยิงเขาให้เล่นกี่เกมมาเนี่ย เราเหนื่อยเลยใช่ไหม
อยู่ไหนพี่โกสู้สู้พี่โกสู้สู้พี่โกสู้สู้
นี่เหรอ
โอ้
เอาเหรอ
อัน
ปะ
นี้ดีกว่า
เก็บลูก
ใช่ไหมล่ะ เออ เด็กเล่น นี่ อะไร
คุณแม่ใจเชื่อ
เด็กเล่นอีกอ่ะ
เล่นกับอาดีป่ะ
ฮะ เดี๋ยวเวียนหัว
เรียนหัว
ได้
โอ้
โอ้ ทีเล่นไหม เล่นไหม
ทีมาดีเล่นไหม
เดี๋ยวมาดวลกันกี่โมง
ทีเล่นไหม
เล่นเล่นเล่นก็ได้เล่นโอเคที่ลง
มา
ขึ้นไป
ลาใหม่
ว้า อันไหนอะ อันไหน เนี่ย ที่คือดึงเฮ้ย
รีบถ่ายหนูจะได้รีบลง
อยากเล่นนี้อีกอ่ะ <laughs> คืออะไรอ่ะ
ติดตักกันนี้ เออ อย่าเผาปล่อยนี่แหละมันติดแน่นะ คือบ่ติด
อยากเล่นนั้นอีกอ่ะ เนี่ยอยากเล่นเนี่ยอีกอ่ะ เว้ย เล่นนี้อีก
ไป
ไม่มีคู่แข่ง
ไม่แข่งกันดีนี่ไป
อยู่นี่
เฮ้ย เอามือออกเดี๋ยวโดนมืออีก
สนุก
เฮ้ย
เดี๋ยวมัน ม่วง